พยาบาลรู้แล้วใช่ไหมตอนนี้นโยบายของโรงพยาบาลเรานี่รักษาโรคละห้าร้อย
ค่ะ
ถ้ารักษาไม่หายยิงดีคืนให้หนึ่งพันเออว่าให้รู้ว่าป้ายอะไปติดหน้าโรงพยาบาลนะติดหรือยัง
ติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันใจแค่ไหน
เรียบร้อยค่ะ อยู่ด้านหน้า
ถ้าว่าออกไปเนี่ยถ้าไม่ติดนี่มีลงโทษนะเพื่อไปกวางไม่ประมาทหันตูดมาลงโทษเลยแล้วจบจบทีนึง
คุณหมอขี้เล่นนะคะ
<laughs> เฮ้ยวันนี้เงาเงาไม่มีคนไข้ปิดโรงพยาบาลดีกว่าไหม
คนไข้มาแล้วค่ะคุณหมอ
มาตรงไหนวะมันจะรีบมาทำไมไม่เห็นไง
เชิญเชิญคุณสมศักดิ์ค่ะ
อ่าครับผมครับครับครับ <laughs> อ่า
อ่า
เชิญเลย
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ <laughs> อ่าเอ่อคุณหมอครับป้ายหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเรื่องจริงเหรอครับ
ครับ เรื่องจริงสิ
รักษาไม่หายคืนหนึ่งพัน
ส่วนตอน
โอ้โห โปรโมชั่นนี้ดีมากครับผมเข้าโรงพยาบาลบ่อยด้วยครับ
อ่า ผมครั้งละห้าร้อย
ครับ
ถ้าไม่หายจริงจริงคือหนึ่งพันบาท
โอ้
อ่า
ดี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 ครับหมอครับ
ว่าแต่คุณเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้เหรอครับผมรู้สึกว่า ลิ้นครับลิ้นครับคุณหมอลิ้นผมไม่รู้เป็นอะไรครับ
ลิง
ชิมอาหารกินเข้าไปปุ๊บไม่รู้รสชาติอาหารเลยเค็มเปรี้ยวหวานก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ครับหมอ
ลิงมีปัญหาว่างั้น
ครับเนี่ยลิ้นมีปัญหา
คุณมาถูกที่เราไม่มีปัญหามาถึงเราในปัญหาจะหมดสิ้นเออนางพยาบาล
ครับ ครับ
ไปหยิบยาที่กล่องกล่องที่ยี่สิบนะที่ว่าเขียนว่าไว้ไปหยิบมาเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อเป็นเป็นยาอะไรครับหมอ
อย่าหยอดง่ายหยอดเข้าไปสามหยดนี้หายแน่นอน
อุ้ยมันไม่หายแล้วครับผม
ไม่หายยิ่งดีถึงหนึ่งพัน
<laughs> จริงเหรอครับ
ใช้ขวดนี้ไหมคะคุณหมอ
อ่า
ฮะ
อ่าขวดนี้ละขวดอ่ะ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า
อ๋อครับผมครับ
หยดมาเลยสามหยด
สามหยดนะคะ
ครับ
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
ครับครับผม
ติง
เอ้ย
อ้าวอ้าวเป็นไรเป็นไรอ้าวเป็นไร
หมอ
ทำไม
นี่มันน้ำมันเครื่องนี่หมอ
น้ำมันเครื่อง
ครับ
<laughs> อ้าว
อืม
ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
คุณหายเป็นปกตินะครับลิ้นคุณสามารถสัมผัสโลกได้แล้ว จ่ายมาเลยห้าร้อย
ผมหายแล้วเหรอครับ
เอาหายสิ
โอ้โห
แต่ก่อนกินเค็มกินเปรี้ยวกินเผ็ดคุณก็ไม่รู้รสใช่ไหมอันนี้รู้ว่าเป็นน้ำมันเคี่ยงอ่ะห้าร้อยครับ
อ๋อครับ โอ้โหครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับ สวัสดีครับหมอ
<laughs> สวัสดีครับ
ครับครับ
เชิญค่ะ
อืม เฮ้ยไม่ต้องไปส่ง ปิดโรงพยาบาลดีกว่า ปิดโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ
ปิดเลยเหรอคะ
โอ้ไม่อยากทำอะไรแล้วเห็นหน้าหรือไม่อยากทำอะไรแล้วว่าอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
ขี้เล่นนะคะอยากทำอะไร
อ่ะสวัสดีครับคุณหมอครับ
อ่า
<laughs> สวัสดีครับหมอครับ
จำไล่จำไล่หน้าโรงเนี่ย
ครับโอ้โห แหมผมสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วครับหมอ
อ๋อเหรอ
อาจารย์หมอครับ
อะไรอ่ะ
แล้วโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ยังเหมือนเดิมโปรโมชั่นนี้บอกแล้วจัดถึงสิ้นปี
อ๋อครับผม
ถ้าเกิดได้รับความนิยมนะอาจจะต่อไปอีกปีนึงก็ไล่
เป็นสองพันสามพันเลยโอ้โหโรงพยาบาลหมอนี่สุดยอดเลยนะครับ
อ่า ถูกต้องว่าแต่คุณวันนี้เป็นอะไรล่ะครับ
อ๋อเอ่อคือวันนี้ผม เป็นโรคอะไรไหมครับไม่รู้ครับหมอ เป็นโรคแบบผมเนี่ยความจำมันจำอะไรไม่ค่อยได้ครับเหมือนคนความจำเสื่อมนะครับ
ภาษาแพทย์เขาเรียกอัลไซเมอร์
นั่นแหละครับผม
ประมาณนั้นใช่ไหม
บางทีเดินผ่านมาทำอะไรไปปุ๊บนึกอีกทีจำอะไรไม่ได้แล้วครับ
เกียงแล้วก็นึกว่ายังไม่ได้เกียง
ถูกต้องครับ
ตรวจแล้วก็ยังบอกไม่ได้ตรวจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นเลยครับหมอ
อ่าไล่ไล่ไล่ไม่มีปัญหา
ต้องผ่าสมองไหมครับต้องผ่าไหมครับ
โอ้ยไม่ถึงหรอกงั้นละครับ
โอ้
ของเรา ของเราถ้าไม่ไล่อะไรจริงๆเราจะไม่ผ่าผ่าสมองในอันตรายค่าใช้จ่ายสูงมากนะ
ครับ
ครับโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับ
อืมครับผม ครับอ๋อถ้าเป็นต้องผ่าสมองเนี่ยก็ห้าร้อยใช่ไหมครับ
ห้าร้อยถ้าไม่หาย
เฮ้ยถูกครับ
พันหนึ่งคืนให้เลย
ครับ ครับผม
อ่าโอเคนะแป๊บนะครับเออนางพยาบาล
ครับ โอ้ย
เอายามาเอายามา นางพยาบาลอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะนางพยาบาลอยู่เปล่าวะ
ครับอ๋อ
ชอบเล่นโทรศัพท์ตลอดไม่สนใจงาน
มาแล้วค่ะขวดนี้หรือเปล่าคะ
ยา
อ่า
มันเป็นยานะยาฉีดหรือยาอะไรครับหมอ
อย่าหยอดอย่าหยอดแค่หยอดเขาปังมังเลิม
อ๋อครับดีครับ
ขออนุญาตนะคะ
อาจารย์อะไรครับ
เฮ้ยหมอ
อะไร
นี่มันน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจำได้วันนั้นหยอดใส่ปากผมทีแล้วขวดนี่แหละผมจำแม่นเลย
ลืมมั่นใจเหรอว่าใช่อ่ะ
จำได้จำขวดได้เลยและจำหลอดสลิงได้ด้วย
จำเพี้ยนหรือเปล่า
ผมสาบานผมจำไม่ผิดหมอขวดนี่แหละ
เหตุการณ์มาหลายวันมาแล้วหรือจำไรเหรอ
เอ้าจำได้จำแม่นเลยวันนั้นหยอดที่โอ้โหเกือบอ้วกเลยเมื่อกี้ คืนไม่ลงเลย
เอ่อยิงลีด้วยนะครับ
ครับ
ความจำคุณหายเป็นปกติแล้วนะครับคุณสามารถกลับมาจำได้แล้วครับจ่ายมาเลยห้าร้อย
เฮ้ย ผมหายแล้วครับหมอ
อ่ะก็หายสิ
หายได้ยังไงอะ
เอ้า ก็นี่จำได้นี่เป็นมือของน้ำมันเครื่อง แล้วผ่านมาตั้งหลายวันแล้วหรือยังจำได้เลยอ่ะแสดงว่าหายเป็นปกติแล้ว
โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นห้าร้อย
หายไวดีนะครับหมอ โอ้โห
เอ้
ครับ อ่ะคราวนี้ครับหมอ
ขอบคุณครับ
อ่า
โปรโมชั่นเราถึงสิ้นปีเลยนะครับเรียนเชิญนะครับมีปัญหา
ครับผม ลากลับก่อนนะครับหมอ
ครับ
ครับ
โชคดีนะครับ
ครับครับ
นางบางปิดคลินิกแล้วเปิดน้ำอุ่นไว้เลย